พารา เป็นประสบการณ์ของมึงนะพารา เป็นไงลูก เป็นประสบการณ์นะลูกนะ นี่แหละคือนักต่อสู้มันเป็นอย่างนี้แหละ มึงต้องใจสู้นะพลา หลักสองนะสอน <laughs> หลักแรก ตรงเถียง พี่ลีเลยอยู่กับพี่ลี นี่หลักสองนะสอ ย้ายเข้ามาในไร่โรงงานเนี่ยสอ กลางพานใหญ่ ไม่รู้เป็นยังไง ดูในคลิปเอานะสอ เห็นแต่ตีกันบุ้มบ้ามบุ้มบ้ามอยู่ ไม่รู้เขาตีเราหรืออะไรยังไง ไอ้พลา ไอ้ลูกชายล่าน้องพี่ปังไม่ได้ใจเหมือนพี่ปังเลย มึงทำยังไงมึงได้ตีเขาไหม <laughs> เสด็จสิบเอ็ด เจ้าพารา <laughs> ไม่รู้เป็นไงได้ตีเขาเปล่าไม่รู้สอเดี๋ยวตามนกก่อนสอ ไปไหน โหดโหดมากใช่ไหมเราอ่ะ เก่งมากไหม <laughs> ตีน้องเลยมึงอ่ะ อืม ล่อไอ้พาราสน่วมเลยสอ ไม่ยังไม่ดูคลิปหรอกสอว่าเป็นไง เดี๋ยวผมดูก่อน ล่อเจ้าพาราสน่วมเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อดูก่อนว่า เดี๋ยวดูก่อน มันได้อะไรไหม มาดูก่อน เย็นเย็นสอเย็นเย็นห้าโมงเย็น แล้วดูก่อนติดไหน โอ้เต็มข้อเลยสอ สอสอเต็มข้อเลยสอ เต็มข้อเนาะนก นกมีอายุแล้วนะสอเนี่ย นี่ เต็มข้อเลยไม่รู้ ยังไงกับเจ้าพาราเห็นแต่ตุ๊บตับตุ๊บตับอยู่ผมก็มองไม่เห็นนะสอ เอาแล้ว นกอะไรเป็นสีอย่างนี้สอ สีแดงไปหมดเลยสอ อืมเอ๊ะทำไมมันผอมฮะ นี่สอดู แดง เอาพลาไหมลูกเร็วเร็วเอาหน่อย มึงกลัวเขาเหรอ ลูกมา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 เร็วมาหาพ่อเร็วเร็วเร็วเก่งมากเลยเร็วเร็วเร็ว ยังไม่ดูคลิปว่าสอว่าเขา เอายังไงมัน เอาไหมลูกมามามา น้องพี่ปังนะสอเสด็จสิบเอ็ดเจ้าพารา ครั้งที่สี่เก็บเฉลยสองตัวแล้วสองตัวครึ่งสอสองตัวครึ่ง เดี๋ยวพ่อดูก่อน ไหนดูก่อนเดี๋ยวมานี่ก่อนเดี๋ยวมึงไปใกล้ อยู่ใกล้พ่อเลย กลัวอะไรโอ้ขนหล่นเลย เอาไหม เอาไหมไม่เอา กลัวเขาเหรอ อย่างว่าสอเด็ก ต้องฝึกฝนอีกนานนะสอนะเคนะสอ <laughs> เป็นบทเรียนของมึงนะไอ้พารา มึงโดนตีใช่ไหม <laughs> เจ็บไหมลูก นักสู้ต้องนักรบต้องเป็นอย่างนี้แหละ มึงจำไว้เลยเอาไหมเอาพ่อจะให้เตะอีกสักครั้งเคนะสอ มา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 หาพ่อเลยมาเลยเดินมาเลย กลัวอะไรอยู่กับพ่อเร็ว เร็วมา เคนะสอกลับบ้านแล้ว